กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับเกษตรริมรั้วบ้าน Garden Corner by 1นะคะ ช่องที่รวบรวมความรู้เกี่ยวกับกุหลาบ แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับกุหลาบนะคะ มาฝากกันค่ะ ในช่องของเกษตรริมรั้วบ้านนี้นะคะ สำหรับรูปกุหลาบคลิปกุหลาบทั้งหมดนะคะ ที่อยู่ในช่องเกษตรริมรั้วบ้านนะคะ ประมาณ 90% เป็นรูปกุหลาบที่เป็นทรงดอกที่อยู่ในประเทศไทยจริง ๆนะคะ เพื่อนๆสบายใจได้นะคะ ไม่ได้เอามาจากต่างประเทศนะ ส่วนเรื่องว่าปลูกที่บ้านหนึ่งหรือเปล่า หรือเป็นรูปของสวนนั้นก็คละกันไปนะคะ ก็แล้วแต่ช่วงนะคะ ก็มีทั้งถ้าเกิดไม่สวยอะค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นที่บ้านหนึ่งนะคะ แต่ถ้าเกิดสวยมากๆนะคะ ก็จะเป็นจากสวนนะคะ ก็เก็บมาเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆดูนะคะว่าเอ้ยถ้าเลี้ยงดีๆก็จะเป็นยังไงอะไรแบบนี้นะคะ สำหรับต้นที่บ้านหนึ่งก็ส่วนใหญ่ก็จะใช้การทดลองนะคะต่างๆนะ เอามาให้เพื่อนๆดูกันนะคะ ว่าเอ้ยถ้าเกิดเจอแบบนี้นะคะ แล้วต้องแก้ไขกันยังไงนะคะ เพื่อที่ว่าจะได้หาวิธีแก้ไขนำวิธีแก้ไขมาบอกเพื่อนๆกันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เรื่องที่จะมาพูดก็คือสิ่งที่คนทั่วๆไปนะคะ เข้าใจผิดเกี่ยวกับกุหลาบนะคะ ขออนุญาตออกตัวก่อนเลยนะคะ ว่าอันนี้เป็นประสบการณ์ตรงจากหนึ่งนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนมีประสบการณ์ที่ไม่ตรงกับหนึ่งหรือมีอะไรที่แตกต่างกับหนึ่งก็สามารถที่จะคอมเมนต์หรือบอกกันได้นะคะ ข้อที่1นะคะ ซื้อกุหลาบก่อนที่จะซื้อดินนะคะ หรือเตรียมดิน ข้อนี้นะคะหนึ่งอยากให้เพื่อนๆที่เป็นมือใหม่นะคะ ก่อนจะเอฟกุหลาบอะค่ะ ให้ซื้อดินสำหรับปลูกกุหลาบนะคะ มาเตรียมไว้ก่อนนะคะ และดินปลูกกุหลาบนะคะ ที่เอามาปลูกกุหลาบอะค่ะ ไม่แนะนำให้ใช้ดิน7ถุงร้อยนะคะ โดยเฉพาะดินที่มีส่วนผสมของแกลบเผาเยอะๆนะคะ หรือดินที่มีส่วนผสมของดินเหนียวเยอะๆที่เป็นก้อนๆนะคะ เพราะว่าปกติแล้วดินของกุหลาบนะคะ จะต้องเป็นดินที่ระบายน้ำได้ดีนะคะ ถ้าเกิดเป็นพวกดินเหนียวมาอย่างเงี้ยค่ะ เวลาโดนน้ำหรือเวลาเราใส่ปุ๋ยเคมีเยอะๆเนี่ย พวกก้อนดินเหนียวพวกนี้ค่ะ เขาจะจับตัวแข็งนะคะ แล้วก็จะส่งผลทำให้รากกุหลาบของเรามีปัญหาได้นะคะทำให้รากชะงักการเจริญเติบโต นั่นคือเหตุผลหนึ่งว่าทำไมเวลาเพื่อนๆใช้ดินแบบ7ถุงร้อยนะคะ หลายๆคนต้นกุหลาบจะมีสภาพที่เหมือนป่วยหนักนะคะ หรือมีใบน้อยนะคะ ใบร่วงนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนซื้อดินมาปลูกกุหลาบนะคะ ส่วนผสมที่หนึ่งไม่แนะนำให้มีใน การเอามาปลูกกุหลาบนะคะ อันดับแรกเลยก็คือกาบมะพร้าวนะคะทำไมถึงไม่อยากให้เอามีกาบมะพร้าวเพราะว่ากาบมะพร้าวอะค่ะ เวลารากกุหลาบเดินนะคะ เขาจะไปชอนไชตามกาบมะพร้าว พอเราจะเปลี่ยนดินนะคะ ตรงจุดที่เป็นกาบมะพร้าวอะมันจะดึงออกได้ยากนะคะ พอเราดึงออกปุ๊บรากจะได้รับการกระทบกระเทือนนะคะ นั่นคือ สิ่งที่หนึ่งไม่อยากให้เพื่อนๆซื้อดินที่มีส่วนผสมของกาบมะพร้าวนะคะมานะ ส่วนผสมที่ไม่อยากให้มีอีกอย่างหนึ่งก็คือ แกบเผานะคะ แกบเผาเนี่ยมันเป็นเหมือนถ่านนะคะแล้วก็จะมีความเค็มค่อนข้างสูงนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆซื้อดินสำเร็จรูปแบบ7ถุงร้อยที่ใช้ แกบเผานะคะ เยอะๆที่มีส่วนผสมเยอะๆค่ะ มันจะค่อนข้างเค็มสูง สภาพกุหลาบของเราที่อยู่ในสภาพดินที่เค็มสูงเขาจะมีใบเหลืองแล้วก็ใบร่วงได้นะคะ ต่อไปนะคะ ดินที่มีส่วนผสมของดินเหนียวที่ค่อนข้างเยอะนะคะ อันนี้ไม่แนะนำให้เอามาปลูกกุหลาบนะ เพราะว่าเวลาเราใส่ปุ๋ยเคมีอะค่ะ ปุ๋ยเคมีเนี่ยมันจะทำให้ดินแข็งนะคะ พอ ดินแข็งเนี่ยจะทำให้ดินเหนียวที่อยู่อะค่ะ มันจะจับก้อนแข็งตรงรากของกุหลาบนะคะ แล้วจะทำให้ รากเกิดใหม่ได้ยากนะคะ แล้วก็ บางทีถ้าเกิดรดน้ำเยอะๆนะคะ ก็อาจจะเป็นดินเลนนะคะ ซึ่งทำให้ต้นกุหลาบของเราเนี่ย อาจจะ น้ำท่วมรากแล้วก็รากเน่าได้ง่ายนะคะ ต่อไปข้อที่2นะคะ กุหลาบเป็นพืชที่ ต้องการปุ๋ยมากนะคะ อันนี้ ถูกครึ่งหนึ่งนะคะ
กุหลาบเป็นพืชที่ต้องการปุ๋ยเยอะค่ะ แต่ว่าเขาไม่ต้องการปุ๋ยในครั้งเดียวเนี่ยเยอะๆนะคะ แต่ต้องการแบบน้อยๆแต่บ่อยๆ แล้วก็ถ้ามีตารางได้ก็จะดีมากๆค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างของตารางปุ๋ยและยาของอาจารย์เรวัตนะคะ ที่บ้านหนึ่งนะคะ เวลาใส่ปุ๋ยแบบเม็ดเนี่ยค่ะ มักจะมีปัญหาอยู่เสมอเลยค่ะ บางทีก็ต้นง่อยๆ ต้นใบเหลืองอะไรแบบนี้ค่ะ ก็คือเบื้องต้นนะคะ หลังจากได้รับการปรึกษาจากอาจารย์เรวัตนะคะ อาจารย์เรวัตก็แนะนำว่า ลองใช้ปุ๋ยน้ำดูนะคะ แล้วก็ทุกๆครั้งนะคะที่ใช้ปุ๋ยน้ำให้วัดค่าความเข้มข้นของปุ๋ยก่อนหรือค่า EC ก่อนนะคะ ซึ่งหลังจากเปลี่ยนมาใช้เป็นปุ๋ยน้ำนะคะ ก็ได้ผลเป็นที่ น่าพึงพอใจมากๆเลยค่ะ สิ่งที่ทำให้หนึ่งรู้นะคะ ว่าทำไมเวลาหนึ่งใส่ปุ๋ยนะคะ แบบเม็ดเนี่ยมักจะมีปัญหาอยู่ตลอดนะคะ เพราะว่า ค่าของน้ำประปาของที่บ้านหนึ่งอะค่ะ เข้มข้นพอมารวมกับปุ๋ยนะคะ พอวัดค่าแล้วเนี่ย มากกว่า 1,000 ppm นะคะ ซึ่งทำให้ระบบรากเนี่ยมีปัญหานะคะ เวลาพ่นปุ๋ยทางใบก็ใบไหม้นะคะ เพราะว่าค่าเนี่ยเข้มข้นเกินไปทำให้ใบกุหลาบของหนึ่งไหม้นั่นเองค่ะ แต่ว่าหนึ่งนะคะไม่รู้นะคะก่อนที่จะ เปลี่ยนมาใช้ปุ๋ยน้ำนะคะ ซึ่งนี่แหละค่ะเป็นจุดเปลี่ยนของการใส่ปุ๋ยของหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็มีผลทำให้ ต้นกุหลาบของหนึ่งเนี่ยออกดอกสวยงามได้นะคะ แบบ top form นะคะ ต้นพลูงก็ออกดอกเต็มต้นเลยนะคะ ในช่วงปีที่ผ่านมานะคะ เครื่องวัด EC นี้นะคะ นอกจากใช้ในการวัดค่าปุ๋ยน้ำที่เราใช้นะคะ ทางดินทางใบแล้วเราสามารถไว้ใช้ในการ ตรวจสอบพวกยาฆ่าแมลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้ด้วยเช่นกันนะคะ เพราะว่า ความเข้มข้นนะคะ มากเกินไปอาจจะทำให้ใบไหม้ได้นะคะ ก็ช่วยได้เยอะเลยค่ะ หลังจากปรับ มาใช้วิธีแบบนี้นะคะสำหรับวิธีใช้นะคะ ก็คือเราก็ผสมตามอัตราส่วนข้างฉลากก่อนนะคะ หลังจากนั้นเนี่ย ถ้าเกิดเป็นขวดเล็กๆอย่างเงี้ยหนึ่งก็จะใส่แก้วนะคะ แล้วก็เอามาวัด ค่าดูอีกทีนะคะ ว่าเกินจากค่าที่ ยอมรับได้หรือเปล่านะคะ เหมือนถ้าเกิดพ่นทางใบของหนึ่งจะอยู่ประมาณ 400-500 นะคะ ppm นะคะ ค่า EC นะ แต่ถ้าเกิดเป็นรดทางดินนะคะ จะอยู่ประมาณไม่เกิน 1,000 นะคะ แต่ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ประมาณ 800 นะคะ หนึ่งจะไม่ค่อย จะใช้แบบเข้มข้นหรือเต็มพิกัดมากนักนะคะ แต่ว่านะคะเพื่อนๆ ยังไงก็ตามนะคะ เพื่อนๆอย่าเพิ่งตามหนึ่งนะคะ ก็คือว่าเพื่อนๆจะต้องดูในส่วนของค่าน้ำประปาที่บ้านของเพื่อนๆเป็นตัวประกอบด้วยนะคะ อาจจะต้องปรับดูตามสภาพน้ำที่เป็นจริงๆของที่บ้านนะคะ อาจจะตาม 100% ไม่ได้นะ ต้องลองทดลองกันดูค่ะ ว่าใช้ปริมาณความเข้มข้นเท่าไหร่นะคะ ถึงจะเหมาะสมกับต้นกุหลาบของเพื่อนๆนะคะ
ต่อไปข้อที่3นะคะ กระถางยิ่งใหญ่ยิ่งดีนะคะ สำหรับการปลูกกุหลาบนะคะ กระถางนะคะ ควรจะเลือกขนาดที่เหมาะสมกับต้นกุหลาบนะคะ ถ้าเกิดใหญ่เกินไปเนี่ย น้ำจะมากเกินไปนะคะ จะทำให้กุหลาบรากเน่าได้ค่ะ ส่วนข้อที่4นะคะ กุหลาบสามารถออกดอกสวยได้เฉพาะภาคเหนือหรือพื้นที่สูงหรือพื้นที่ที่มีอากาศหนาวเท่านั้นนะคะ อันนี้ จริงครึ่งหนึ่งไม่จริงครึ่งหนึ่งนะคะ จริงๆแล้วอะค่ะ กุหลาบหลายสายพันธุ์นะคะ สามารถปลูกในที่ราบหรือภาคใต้ก็ได้นะคะ ทั้งที่ว่าไม่มีความหนาวเลยก็ได้ค่ะ โดยขึ้นอยู่กับสายพันธุ์นะคะ แล้วก็การดูแลของผู้ปลูกนะคะ กุหลาบถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากได้ดอกกุหลาบใหญ่ๆนะคะ ให้เลือกสายพันธุ์ที่มีทรงดอกใหญ่ๆ ตั้งแต่ 4 นิ้วนะคะ เป็นต้นไปนะคะ อาจจะหาชื่อนะคะ ไปค้นในอินเทอร์เน็ตก่อนนะคะ เหมือนต้นที่บ้านหนึ่งอะค่ะ Spirit of Freedom เนี่ยเป็นกุหลาบที่ ดอกใหญ่นะคะ แล้วก็ทรงดอกเหมือนต่างประเทศนะคะ บ้านหนึ่งปลูกในช่วงฤดูร้อนนะคะ ก็ยังคงมีดอกสวยได้นะคะ แล้วก็หลายสายพันธุ์เลยที่ออกดอกดกในช่วงฤดูร้อนนะคะ เพื่อนๆจะต้องลองหาข้อมูลก่อนซื้อมานะคะ ว่าสายพันธุ์ไหนที่ออกดอกได้ดีเหมาะสมกับสภาพแวดล้อมที่บ้านของเพื่อนๆนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่ 5 ค่ะ กุหลาบไม่ชอบแสงแดด อันนี้ไม่จริงนะคะ กุหลาบเป็นพืชที่ชอบแสงแดดมากค่ะ เขาชอบอยู่ในที่โล่งๆที่โล่งแจ้งนะคะ แล้วก็มีสภาพที่แดดส่องถึงนะคะ แล้วก็มีสภาพโปร่งนะคะ กุหลาบจะชอบมากนะคะ แต่ว่าสิ่งที่กุหลาบไม่ชอบก็คือ ความร้อนที่ส่องถึงรากของเขานะคะ ที่ทำให้รากของเขาร้อนหรือกระถางของเขาร้อนค่ะ อันนี้จะทำให้รากเขามีปัญหานะคะ มีส่งผลกระทบต่อการดูดซึมอาหารของเขาพวกธาตุโพแทสเซียมนะคะ ดังนั้นนะคะ กุหลาบช่วงหน้าร้อนจะใบเล็กๆ แค่ๆแกรนๆนะคะ เพราะว่าขาดธาตุโพแทสเซียม เพราะว่าอากาศร้อนทำให้รากของเขาดูดซึมอาหารได้น้อยนะคะ ช่วงหน้าร้อนนะคะ ควรจะหาพวกฟางมาคลุมให้เขาหรือกางสแลนให้เขานะคะ เพื่อลดแสงแดดที่ส่องถึงกระถางแล้วทำให้กระถางร้อนค่ะ ข้อที่ 6 นะคะ ดินของกุหลาบนะคะ หลังจากปลูกแล้วนะคะ เราไม่ต้องเปลี่ยนเลยไม่ใช่นะคะ ถ้าเกิดเราปลูกแบบกระถางนะคะ แนะนำว่า 6 เดือนหรือ1 ปีควรจะตรวจสอบดูสภาพดินอยู่อย่างเสมอนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราปลูกในกระถางเนี่ย กุหลาบเขาค่อนข้างกินอาหารหรือปุ๋ยค่อนข้างสูงนะคะ ฉะนั้นเนี่ยดินของเขาจะค่อนข้างเสื่อมไว เพื่อนๆจะต้องเช็คตรวจสอบเสมอนะคะ เวลาดินของเขาเนี่ยมีพวกส่วนผสมของขุยมะพร้าวหรือว่าขี้วัวค่ะ ถ้าเกิดว่ามีไส้เดือนนะคะ มาอยู่นะคะ มาคอยย่อยสลายให้เขาอะค่ะ ใต้กระถางมักจะมีเลนนะคะ เป็นตมนะคะ อยู่นะคะ ซึ่งทำให้รากของเขาเนี่ยอาจจะน้ำท่วมรากได้ ดินระบายน้ำได้ไม่ดีพอนะคะ กุหลาบก็จะชะงักการเจริญเติบโต รวมถึงถ้าเกิดเป็นดินเลนมากๆค่ะ มีสภาพเปียกแฉะชื้นๆอย่างเงี้ยค่ะ สูงๆนะคะ จะมีความเป็นกรดสูงนะคะ ซึ่งก็จะทำให้การดูดซึมของธาตุอาหารของกุหลาบเนี่ยเขาจะได้น้อย แล้วก็เขาจะขาดแคลนอาหาร มีอาการออกมาก็คือว่ายอดอาจจะเหลืองๆใบเหลืองๆนะคะ ซีดๆแบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อต่อไปกุหลาบต้องใบสวยเสมอถึงจะออกดอกสวยนะคะ อันนี้ถูกครึ่งหนึ่งนะคะ จริงๆแล้วอะค่ะ กุหลาบจะดอกสวยหรือไม่สวยนะคะ มันขึ้นอยู่กับว่าเราป้องกันแมลงนะคะ พวกเพลี้ยไฟนะคะ ได้ดีหรือเปล่านะคะ ถ้าเกิดว่าเราป้องกันเขาช่วงที่เขาออกดอกตูมอะค่ะ ไม่ให้เพลี้ยไฟไปทำลาย กุหลาบของเราก็สามารถออกดอกสวยได้เหมือนกันนะคะ ถึงแม้ใบจะแหว่งแหว่งจากด้วงกินหรือใบแหว่งแหว่งจากหนอนกินนะคะ แต่ว่าหลักๆแล้วนะคะ ใบจะต้องมีคลอโรฟิลเยอะๆนะคะ มีใบเยอะๆถึงจะดีค่ะ ถ้าเกิดว่าโดนไรแดงแล้วเราสามารถกำจัดไรแดงได้แล้วนะคะ โดยที่ว่าใต้ใบไม่ได้มีไรแดงแล้ว ใบพวกนั้นเราไม่จำเป็นต้องเด็ดทิ้งก็ได้นะคะ เขายังสามารถสังเคราะห์แสงได้อยู่นะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นใบที่เป็นโรคราอย่างเงี้ยค่ะ ควรจะเด็ดทิ้งค่ะ อันนั้นถูกต้องนะคะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วนะคะ เราไม่ควรจะเด็ดใบกุหลาบทิ้งทั้งหมดนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราเด็ดหมดนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆบำรุงไม่เป็นนะคะ โดยเฉพาะมือใหม่นะคะ ก็จะทำให้ต้นกุหลาบทรุดโทรมหรืออาจจะตายได้เลยนะคะ โดยเฉพาะการทำช่วงหน้าร้อนหรือช่วงที่อากาศร้อนนะคะ ซึ่งเป็นช่วงที่กุหลาบเครียด แล้วก็การแตกยอดแตกตาของกุหลาบเนี่ยค่อนข้างน้อยนะคะ ข้อต่อไปนะคะ เราจะต้องรดน้ำเช้าเย็นนะคะ ข้อนี้ผิดนะคะ กุหลาบนะคะ โดยปกติแล้วเขาเป็นพืชที่ชอบน้ำนะคะ แต่ไม่ชอบน้ำขังนะคะ แล้วก็ด้วยความที่ว่าเขาเป็นพืชต่างประเทศนะคะ มีความอ่อนไหวเรื่องของโรคราค่อนข้างเยอะนะคะ คนที่ปลูกกุหลาบนะคะ ส่วนใหญ่จะรดน้ำแค่ช่วงเช้าแบบชุ่มๆนะคะ ช่วงเย็นจะไม่รดเลยนะคะ ถ้าจะรดจริงๆนะคะ จะรดช่วงบ่ายไม่เกินบ่ายสามก็คือช่วงที่ยังมีแดดอยู่นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเรารดช่วงเย็นนะคะ โดยเฉพาะทำให้ใบเขาเปียกช่วงเย็นช่วงที่ไม่มีแดดแล้วอะค่ะ ใบเขาจะเป็นราได้ รากของเขาก็จะมีราได้เช่นกันนะคะ ต่อไปนะคะ กุหลาบนะคะ เป็นพืชที่ต้องการการดูแลอย่างมากนะคะ ใช่ไหม ก็ใช่นะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วนะคะ การดูแลเนี่ยดูแลดีเกินไปก็ไม่ดีนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราเข้าใจว่าดูแลในแง่ที่ว่าเราต้องใส่ปุ๋ยเขาเยอะๆทีเดียวอย่างเงี้ยค่ะ ต้นกุหลาบก็รับไม่ได้ก็อาจจะตายได้เช่นกันนะคะ เขาเป็นพืชที่อ่อนไหวต่อการน็อกปุ๋ยมากๆค่ะ การใส่มากเกินไปจะเกิดอาการใบไหม้นะคะ น็อกปุ๋ยนั่นเองนะคะ ซึ่งทำให้รากมีปัญหานะคะ หรือการดูแลมากเกินไปด้วยการพ่นยาฆ่าแมลง โดยที่ไม่ได้ศึกษามาก่อนว่ายาฆ่าแมลงเป็นแบบไหนนะคะ รายละเอียดนะคะ อาจจะเยอะนิดนึง ขอเกริ่นแค่คร่าวๆนะคะ ยาฆ่าแมลงที่กลุ่มที่เป็นพวกน้ำมันนะคะ หรือออยล์อะค่ะ เพื่อนๆจะต้องเข้าใจก่อนนะคะ ว่าจะต้องพ่นช่วงที่อากาศ ร้อนๆนะคะ หมายถึงว่าแดดจัดๆนะคะ เท่านั้นนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดพ่นช่วงที่แดดไม่จัดเขาอาจจะใบไหม้ได้นะคะ แล้วก็ส่วนผสมของพวกยาไล่แมลงหรือสบู่กำมะถันอะไรอย่างเงี้ยค่ะตระกูลพวกกำมะถันนะคะ อันนี้ต่างจากพวกออยนะคะ ตรงที่ว่าเราจะต้องพ่นช่วงที่ไม่มีแสงแดดนะคะ แรงๆนะคะ เพราะว่าเขามีฤทธิ์ร้อนนะคะ ถ้าเกิดเราพ่นช่วงที่อากาศร้อนๆนะคะ จะทำให้ใบไหม้ได้เช่นกันนะคะ เพื่อนๆจะต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะ แล้วก็พวกราต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไตโคเดอร์มาบาซิลัสนะคะ ซับทิลิสนะคะ ก็คือพวกไตโคเดอร์มานะคะ หรือบาซิลัสซับทิลิสนะคะ พวกนี้เขากำจัดเชื้อรานะคะ เราไม่ควรใช้ ในเวลาใกล้ๆกันนะคะ เพราะว่าเขาจะทำลายกันเองนะคะ รวมถึงไม่ควรใช้กับน้ำยาสับปะรดซึ่งเป็นน้ำหมักที่มีจุลินทรีย์นะคะ เขาจะไปทำให้ น้ำหมัก น้ำยาสับปะรดอะค่ะเขาทำงานได้ไม่ดีเพียงพอนะคะ อันนี้ฝากไว้กับเพื่อนๆด้วยนะคะ การตัดแต่งกิ่งกุหลาบนะคะ ตัดน้อยๆนะคะ จะได้ไม่ตายนะคะ จริงๆแล้วนะคะ กุหลาบเป็นพืชที่ชอบการกระตุ้นด้วยการตัดแต่งกิ่งนะคะ การตัดแต่งกิ่งนะคะหนึ่งเชื่อว่ามือใหม่หลายๆคนคงเหมือนหนึ่งแหละแรกๆก็คือจะตัดแค่ปลายยอดๆนะคะ แค่ตรงที่มีดอกนะคะ อันนี้บอกเลยนะคะว่า ยังไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่นะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากได้ดอกใหญ่นะคะ เวลาตัดแต่งกิ่งนะ แนะนำว่าให้ตัดตรงที่กิ่งนั้นๆอวบที่สุดค่ะ แล้วก็ดูทิศทางของตาด้วยนะคะ ว่าหันไปทางทิศทางไหนนะคะ จะต้องเลือกทิศทางที่หันออกทรงนอกทรงพุ่มนะคะ ต่อไปนะคะ การใส่ซุ้มกุหลาบนะคะ เพื่อนๆส่วนใหญ่นะคะ จะใส่ซุ้มกุหลาบโดยการเอากุหลาบเข้าไปในซุ้มทั้งหมดใช่ไหมคะ จริงๆแล้วนะคะ อันนี้ไม่แนะนำนะคะ เพราะว่าถ้ากุหลาบโตแล้วอะค่ะ เขาจะเบียดอยู่ในซุ้ม สิ่งที่แนะนำนะคะ แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ เอากิ่งพันรอบๆซุ้มกุหลาบนะคะ เพราะว่าถ้าเขาโตขึ้นนะคะ เราจะสามารถรื้อพุ่มกุหลาบได้ง่ายกว่าการที่เราเอาเขาใส่เข้าไปในซุ้มกุหลาบทั้งหมดนะคะ ถ้าเกิดเอาไว้ในซุ้มน่ะ เวลารื้อจะยากเพื่อนๆอาจจะต้องตัดซุ้มทิ้งไปเลยนะคะ แต่ถ้าเราไว้รอบนอกอย่างเงี้ยค่ะ ให้เขาเลื้อยพันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย เขาต้น ใหญ่ขึ้นหรือซุ้มพังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราจะสามารถรื้อเขาได้ง่ายกว่าการที่เราเอาเขาเข้าไปอยู่ในซุ้มทั้งหมดนะคะ อันนี้ฝากไว้นะคะ
ข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือถ้าปลูกกุหลาบจะควรจะมีจานรองใต้กระถางนะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะคะ เนื่องจากกุหลาบนะคะ เป็นพืชที่รากเน่าได้ง่ายนะคะ การที่ เอาจานรองไว้ใต้กระถางนะคะ จะทำให้น้ำขังง่ายนะคะ แล้วก็จะทำให้ดินข้างล่างแฉะนะคะทำให้รากกุหลาบเน่าได้ง่ายค่ะ ฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสวนหรือที่บ้านของ ทาสกุหลาบมือโปรๆนะคะ หรือหลายๆคนที่อยู่ในวงการนานๆแล้วเนี่ย เขาจะมีการเอาอิฐรองใต้กระถางนะคะ หรืออาจจะมีเอาไม้รองขึ้นมานะคะ เพื่อที่ว่าให้น้ำระบายได้ดียิ่งขึ้นนะคะ โดยอิฐพวกนี้ค่ะจะไม่บังพวกรูนะคะของกระถางกุหลาบนะคะ นอกจากนี้เนี่ยยังเป็นการช่วยให้ป้องกันไม่ให้กุหลาบของเราเนี่ย ถูกรากของต้นไม้ใหญ่นะคะ ที่อยู่บริเวณรอบๆนะคะ มาแย่งอาหารในดิน กุหลาบของเรานะคะ ดินของกุหลาบเนี่ยเป็นดินที่ อุดมสมบูรณ์นะคะ ไม่ว่าต้นไม้ใด ๆ ก็ตามนะคะ ที่อยู่ใกล้ๆมักจะแทงรากนะคะ มาใต้กระถางกลายเป็นเอเลี่ยนที่คอยกินพวก ธาตุอาหารแย่งกุหลาบของเราสุดท้ายแล้วนะคะ ต้น กุหลาบของเราเนี่ยจะแค่แกรนๆนะคะ ทั้งที่ว่าเราใส่ปุ๋ยเยอะหรือว่าบำรุงอย่างดีนะคะ ต้นไม้ที่เป็นเอเลี่ยนก็อย่างเช่นพวกไทร ญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็พวก หม่อนอย่างนี้ก็ชอบมาแย่งธาตุอาหารในกระถางอยู่บ่อยๆเหมือนกันค่ะ เพื่อนๆก็จะต้องระมัดระวังพวกไม้ใหญ่ที่อยู่ข้างๆกุหลาบ ที่วางไว้บนดินด้วยนะคะ นอกจากนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆที่บ้านนะคะ เป็นปูนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ การที่เรายกกระถางกุหลาบขึ้นนะคะ ก็จะช่วยให้ กระถางของกุหลาบเราไม่ร้อนนะคะ เวลาโดนแดดส่องนะคะ ด้วยเช่นกันค่ะ
วันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ถ้าเกิด ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะคะ เวลาหนึ่งลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่มีคำถามเกี่ยวกับกุหลาบอยากถามชื่อกุหลาบหรือโรคของกุหลาบว่ากุหลาบเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สามารถทักมาได้ที่แฟนเพจเกษตรริมรั้วบ้านหรือแฟนเพจรถแลนด์การ์เด้นก็ได้นะคะ หรือจะคอมเมนต์ใต้ คลิปนี้ก็ได้นะคะ วันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอให้มีความสุขในการปลูกกุหลาบนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ